รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
Man down. Where you from, nigga? Fuck do you know? Where you from, my nigga? Where your grandma stay, huh, my nigga?
ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับรายการสล็อตหัวร้อนนะวันนี้ผมมากับเกมค่าย PG จะมาลองมา PG อะจะมาลองเกมจะลองซื้อเลยนะวันนี้ผมเอาทุนมา1,000เกมนี้เห็นเขาบอกซื้อฟรี spin กันผมเห็นเขาซื้อกันนะก็จะมาลองเกมนี้ดูบ้างดูดิว่า แม่งเห็นคนอื่นเขาได้กันอะเราจะได้หรือเปล่า <laughs> นะครับ กับเกม Dream of Macau นะครับเนาะโอเค ซื้อ free spin 50 บาทซื้อเท่าไหร่วะอุ้ย750ยกเลิกก่อนเลย6 บาท4 บาท2 บาทต่ำสุด ผมลองยาที่150ก่อนนะวันนี้ผมมีทุนมา1,000นะอาจจะไล่เป็น150 150แล้วก็กระโดดข้ามไปก็ได้นะลองดูแบบ เผื่อ ไม่รู้ดิลองดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับไม่กล้าซื้อเยอะอะซื้อเยอะทีเดียวก็เดี๋ยวหมดเลยเนาะซื้อ150ก่อนโอเค เริ่มต้นไป พี่มันสายเพิ่ม speed เร็วๆเถอะเพื่อน รู้ตรงนี้ต้องได้อยู่แล้วพอกูซื้อมา เร็วๆเหอะ ไป15หมุนนะ ก็ผมว่าซื้อไม่แพงนะเกมเนี้ยนะครับ มายังไง เนี่ยเบื่อค่าย PG อย่างหนึ่งนะถ้ามันสั่นๆน่ะเรารู้เลยนะว่าแม่งไม่ได้นะครับอ๋อเพิ่มตรงนี้คูณโอเค เนี่ยสั่นๆอย่างเมื่อกี้เนี่ยคือแบบรู้เลยอะแม่งไม่ได้ไอ้ห่า คูณ3ละ สะสมตัวคูณไปเรื่อยๆก่อน ครับ โอเค ว้าวต่อเนื่อง ว้าวต่อเนื่อง พอได้แล้วมั้ง เฮ้ย เหลือ <laughs> เฮ้ย เฮ้ยไม่ติดเลยอะ ซื้อไป150นะดูนะครับได้มา7 บาทเนี่ยเหลือ3 free spin โอ้โหมีสงสาร เขย่าเรียบร้อยครับถ้าเขย่า ผมรู้เลย อย่าเขย่าไม่เขย่าเงี้ยได้เห็นไหมพอไม่เขย่าแม่งได้อย่าเขย่า ไปก่อนต่อเนื่องคูณ7ละอย่าเขย่า คิง J3 J3 ไม่มาลูกเต๋ามาเว้ย J3 เขย่า กูรู้เลยอะพอมึงเขย่าอะ47 บาทยังไม่ได้ทุนคืนนะเนี่ยเหลืออีก2หมุนโอเคว้าว น่าจะไม่รอดนะผมอะ ผมดูทรงผมแล้วเนี่ย เรียบร้อยครับ ไม้แรกนะซื้อฟรีสปิน ซื้อไป150ได้มา72 บาทนะครับ ก็ถ้ามองในแง่ดีมันก็ยังแบบ ยังคืนกำไรให้เรามาหน่อยเนาะไม่ให้คืนทุนมาเรามานิดนึงเกือบครึ่งหนึ่งนะครับอันนี้เราก็ไปอ่ะต่อเลยแล้วกัน150แล้วกันไม้นี้ ไป โอเค4ไม่แถมหน่อยวะ ถ้า5อันมันจะแถมป่าวะ เพราะ4อันมันได้15ไง5อันไม่รู้เท่าไหร่นะไปก่อน บวกตัวคูณไปก่อน เรื่อยๆเรื่อยๆขอไหลไปเรื่อยๆก่อน ไหลไปโอเค วายอยู่ไกลว่ะ กูว่าไม่ได้ใช้นั่นไง เนี่ยมันถ้าเกิดวายมันมาอยู่ช่อง2หรือช่อง3นี่แบบงามเลยนะ วายมันอยู่ A1 ไม่มาโอเค ถ้าวายอยู่2หรือ3เนี่ยแล้วมันล็อกไว้เนี่ยโอ้โห บอกเลยว่ายังไงก็บวกนะครับ คูณ5แล้วนะ แต่ว่า ว่าวไปเยอะเหมือนกัน โอ้โหลูกเต๋าไม่มา เนี่ยมันเขย่าแล้วแบบ เขย่าปุ๊บผมรู้เลยว่าผมเสียลูกเต๋า เฮ้ย เนี่ยเขย่าอย่างเงี้ยกูรู้เลยเนี่ยแบบ ไม่ได้ลุ้นน่ะ ไม่ได้แบบไม่ได้มีแบบ ช่วยแก้ไอ้บั๊กอันนี้ออกได้ไหมใน PG พูดจริงๆ ผมเนี่ยไอ้บั๊กเขย่าเนี่ย เขย่าปุ๊บคือรู้เลยว่าวืด ถ้าได้แล้วอะ โอ้โห กูไม่รอดอีกแล้วดูดิ เฮ้ย โอ้โหลูกพ่อ เมื่อกี้ได้70ตอนนี้เหลือ55โอ้โหผมเพิ่มแล้วเพิ่ม4 บาทซื้อเท่า300อันนี้น่าสนซื้อ300โอเคไป ดูดิเนี่ยซื้อไม้ที่3อะนะครับเริ่มจากแบบไม้ต่ำสุดนะ ซื้อไม้ที่3ละ มา โอ้โหว้าวให้กูอีกแล้ว โอ้ว้าวไป2เฮ้ย3แล้วนะ เฮ้ย4ด้วยเอ้า5ไหมครับ5ไปโอเค โอ้โห ไอ้15สปินมึงเนี่ยมึงว่าวไป5แล้วอะ แล้วผมสังเกตเลยนะว่า ไอ้ไม้สุดท้ายเนี่ยแม่งไม่เคยติดไอ้บ้า เฮ้ยวายมาแล้ว เออยังเหลือไว้หนึ่งโอเค ไปก่อน อย่าหยุด อย่าหยุด เออ อย่าหยุด J1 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 มึงเขย่าอีกแล้ว เนี่ยหัวเสียตรงมันเขย่ารู้ป่ะ แล้วเรารู้อะว่าเราเสีย เฮ้ย เดี๋ยว6ตาแล้ว เออ มาก่อน เพิ่มตัวคูณหน่อย เพิ่มตัวคูณหน่อย แล้วก็ไม้สุดท้ายนะ ที่ผมดูมาเนี่ย แม่งไม่เคยได้เลย คือแบบมันว่าวแน่นอนอะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห กูซื้อ300กูได้ยังไม่ถึง100เลยนะ เฮ้ย แม่งเกลือว่ะ โอ้โห ทุน1,000กูเนี่ย ไม้สุดท้ายไม่ต้องสืบเลยอะ นี่ซื้อ300ได้78นะ ตอนเนี้ย ผมวัดละ โอเค โอ้โห ไม่ได้ว่ะ โอ้โห 750ต้องซื้อ6บาทว่ะ มา ลองดู 3ไม้แล้วอะ คือ ซื้อฟรีสปินแม่งไม่ได้อะ แบบอยากมาลองซื้อดูไง เห็นเขาบอกว่า เฮ้ย เกมนี้ซื้อถูก โอเคครับ ซื้อถูกครับ ให้ก็ถูกเลยบ้า ดูดิ มา เออ ไปก่อน ใจเย็น เออ ใจเย็นไปก่อน อย่าเพิ่งรีบนะ อย่า กูกำลังบอกเลยว่าอย่าเพิ่งรีบ อย่าเพิ่ง เออ ลูกเต๋า ดีๆนะ ดีๆนะเพื่อน ดีๆนะ Q3 Q Q เขย่าครับ เฮ้ย ก้อนโตวะ 148 ได้ ซื้อไป450นะตอนเนี้ย โอ้ย ลด 120 วายมา ลูกเต๋า วายมาอีก เออ ไปก่อน อย่าหยุดนะ เออ คูณไว้ก่อนเพื่อน คูณไปก่อน เออ อย่าหยุด อย่าเขย่า ก้อนโตอีกแล้ว เฮ้ย ตอนนี้ผมจะได้ทุนคืนละ แต่อย่าวืดนะ ขอเหอะ คูณ13ไปแล้วอะ โอ้โห เฮ้ย เพื่อน มาดีอยู่ตอนเนี้ย แต่เขย่าอีกแล้ว โอ้โห ไอ้งามไส้ มึงเขย่าจังเลยเนี่ย เฮ้ย เออ ได้อยู่ โอ้โห ดอกนี้200กว่า โอ้ย โอ้ย ได้ไป200กว่า โอเค ตอนนี้ต้องมีกำไรอะนะ แต่ขอเพิ่มหน่อย โอ้ย เหลือต้อง4ตา โอ้โห มึงจะว่าวทุกตาเหรอวะเพื่อน เฮ้ย โหแล้วตาสุดท้ายอะ เฮ้ย ตาสุดท้ายเราไปดูถูกมันไม่ได้นะ โอเคครับ โอ้ย ซื้อไป450นะผมได้มาทั้งหมด910 บาทก็ คือได้มาประมาณเท่าหนึ่งนะไม้นี้ถือว่าผ่านนะเนาะ จากเราจะหมดแล้วนะกลับมา บวกที่60กว่าบาท ผมซื้อแบบเดิมอีก450ดู เหมือนว่าจะถูกชะตากับ450 บาทนะ หรือเปล่าวะหรือว่ากูคิดไปเอง ไปก่อน อย่าหยุด โอ้ย เขย่าอยู่นั่นแหละไอ้บ้า ไป ยังไง โอเคเขย่ามา รู้เรื่องครับ อย่า กำลังจะอ้าปากว่าอย่าเขย่า ตอนนี้ไม่ค่อยดีวะ โอ้โห โอ้โหได้อยู่ J2 ไม่มาตัวนี้มันกั้นอยู่ยังไงก็มาไม่ได้ คูณ6อยู่นะ แต่ว่าสปินเราจะหมดแล้วเนี่ย เอ้ยเพื่อน 7ไม่ไหลเลยว่ะ จริงๆเฮ้ย เฮ้ยเพื่อน ขอหน่อยโอ้โหดูดิ ตอนนี้แม่งล่อหมดเลย กูซื้อฟรีสปินมาเนี่ยกูได้ไปตาเดียว ที่เหลือเสียเรียบเลยนะ เนี่ยดูดิซื้อ440ได้73 บาท มีก็ไม่ได้อีกว่ะ ต้องซื้อราคาเดิมอ่ะ โอ้ย เอ้ย1 2 3 4 5 5ตัว17หมด แต่เราก็วางใจมันไม่ได้นะเพราะอีมาเก๊าเนี่ยมันแบบมันชอบวืดอะ เนี่ยมาแล้วหนึ่งวืดไปหนึ่ง อ่ะ ต่อ ไหล ไหลก่อนเพื่อน ปั๊บ ไหลไป โอเค โอ้โห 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 โอ้โหสปินนี้เพิ่มมาไม่มีค่าเลยครับ ดูดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวยอยู่ดอกนี้ปัก ไปก่อนไหลไปก่อนเพื่อนวายมาเจมาเพื่อน ให้ได้ใช้วายหน่อยไปต่อ ให้ได้ใช้วายหน่อย ต่อนะอย่าหยุด ดอกนี้ดอกเดียว200กว่าบาทนะเมื่อกี้แบบไอตัวลูกเต๋ามาเอ้ยไม่ใช่ชิปมา ไหลหน่อยเพื่อน ชิป3ชิป3โอ้ยมาเป็นแผง แต่ว่า ได้ไป100 กว่าบาท ตอนนี้ได้ทุนคืนแล้วนะ ขาดอยู่อีกบาทนึง <laughs> แต่ว่าสปินเราก็จะหมดนะ เหมือนว่า เฮ้ย ไม่ให้กำไรกูเลยเหรอ ให้กูแบบแค่ดีใจแค่ทุนคืนใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ดูมันดิ ดูมึงทำ โอ้โห ดูดิ ซื้อ 450 เสียกำไรไป 0.90 สตางค์นะ โอ้โห นี่ผมอยากวัดกับแม่งนะจริงๆ แต่ว่า เงินที่ซื้อมันไม่ได้อะ ตอนนี้แบบ ไม่ไหวนะ ซื้อมา 5-6 ตาแล้วมั้งเนี่ย ถ้าผมนับไม่ผิดอะ ผมได้ไปแค่ครั้งเดียว แล้วไม่ได้แตกแบบหวือหวาอะไรนะ เพราะว่าแบบแค่เท่าเดียวอะ ของที่ซื้อไปอะ ผมว่ามันยังไม่ ผมไม่นับว่าแตกนะ มันต้องประมาณ 2-3 เท่าอย่างเงี้ย ถ้าแตกประมาณ 2,000 อย่างเงี้ย ผมนับ โอ้โห โอ้โห กูไม่น่าลองดีซื้อฟรีสปินเลยพวก เจ็บตาเลย คูณ5ละ อ่ะ ไหลไปก่อน อย่าเพิ่งหยุดนะเพื่อน กูจะห้ามยังไงดีวะ ไม่ให้มึงหยุดเนี่ย ให้มึงไหลไปก่อนเนี่ยเพื่อน โอ้ย เฮ้ย เกินไป โอ้โห โอ้โห เพื่อน ได้อยู่ เรียบร้อย เขย่ามา โอ้ย เรียบร้อยครับ เหลืออยู่300กว่าบาทนะ อ่ะ ซื้อ4 บาทได้ โอ้ย ตานี้แบบ น่าจะตาสุดท้ายของผมแล้วนะ ดูกัน โอ้โห แม่งเอามา1,000ด้วยวันเนี้ย กะว่าแบบมาลองกับฟรีสปินอะ ให้มีโอกาสได้แก้ตัว โอ้ ดูดิ ดูมันทำดิ โอ้โห มาเก๊า เรียบร้อย น่าจะเสียอีกนะ ทรงไม่ดีเลยเนี่ย ดูดิ แม่ง free spin มา15แต่ว่าซื้อมาได้15ตาใช่ไหมแต่แม่งว่าวประมาณ10อะดีไม่ดีเกินนั้นด้วยเนี่ย คือเกมนี้มันต้องไหลเว้ย ดูดิ แม่งไม่ไหลให้กูเลยเนี่ย เขย่าอีกเขย่าหาอะไรนักวะ แม่งลุยช่างเขย่า เนี่ยดูดิ โอ้โห25 บาท มึงบ้าวะเนี่ย โอ้โห กูไม่ซื้อแล้วไอ้ห่า หมุนเองอะ หมุนเบท6 บาทนะ กูไม่รู้จะทำไงกับมันนะ แม่งสัวบอลแบบ สุดยอดเลย จะลองหมุนดูเผื่อฟุกติดใครจะไปรู้ ไม่รู้ว่าดวงผมหรือเกมมันเกลือนะ แต่ผมว่าน่าจะสองอย่างรวมกันนะ เพราะผม หลังๆมาเนี่ยผมไม่รู้อะไรไม่รู้จะมาเล่นค่าย PG อยู่นั่นเนี่ยนะ แล้วแบบพยายามแบบไปดูนู่นดูนี่อะไรอย่างเงี้ยใครเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยโอ้โห มาเก๊ามาเก๊าเรียบร้อยครับมาเก๊า เฮ้ย3ตัว โอ้โห ยังทำผมต่อเนื่องนะ เนี่ยยังกินผมแบบต่อเนื่องนะไม่หยุดอะคือแบบว่า มันคิดว่ามึงต้องหมดอะ เนี่ย ฮั่นแน่ มีให้คืนฮั่นแน่มีให้คืน ฮั่นแน่มีให้คืน <laughs> มันให้ผมคืนเว้ยผมบ่นมันมากมั้งมันเลยให้ผมคืน มึงกินกูไปเถอะกินกูมาขนาดนี้แล้วพวก โอเคเขย่า ลูกอีช่างเขย่าเนี่ยจริงๆนะ คือเขย่าโอเค กูก็บ่นแต่เขย่าตั้งแต่ต้นเกมยันท้ายเกมมันเนี่ย ก็รู้ว่ามันเขย่านะแต่ก็ยังเสือกบ่นอยู่ โอ้ร้อนเว้ย หาแม่งเกมบ้าเกมบออะไรวะเนี่ย ซื้อไป 6-7 ไม้แม่งบวกให้เราไม้เดียวอะ คือแบบแม่งแย่มาก แย่แบบแย่จริงๆแบบผมไม่เคยเจอแบบโอ้โห ไม่เคยเจอสัวๆมาก็เมื่อวานก็เพิ่งโดนไปกับไอ้นกฟีนิกซ์อะโอ้โห วันนี้กูมาโดนมาเก๊าอีก พรุ่งนี้กูโดนเกมอะไรวะเนี่ย อยากเล่นให้ดูนะว่าแบบ เกมไหนแบบมัน work ไม่ work อะไรเงี้ยแต่ทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่ดวงคนนะผมว่าดวงคนก็สำคัญนะ ผมค่อนข้างจะดวงซวยนะครับเป็นคนที่ดวงไม่ค่อยดีนะ <laughs> ตั้งแต่เด็กอะแม่งจับฉลากโรงเรียนไหนก็ไม่เคยได้ โอเค ต้องใช้ความสามารถเอานะ <laughs> เฮ้ย ไปมึงหมดไปปะ กูอยากปิดคลิปแล้วจริงๆโคตรเซ็งอะแม่งอะผมพูดเลยนะไม่ต้องให้กูดิ้นมึงแบบมึงกินกูมาขนาดนี้แล้วเพื่อน29 บาท กูเบ็ด20แม่งเลย ไป โอเคครับ ยังไงผมแบบ ปิดคลิปนี้เพียงเท่านี้นะเพราะว่าแม่ง ซื้อฟรีสปินมาน่าจะ6ตาได้นะถ้าจำไม่ผิด บวกไปแค่ครั้งเดียวนะครับยังไงก็เกมนี้ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าแวะเวียนเข้ามาเล่นกันนะครับเนาะยังไงวันนี้ผมปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับกราบสวัสดีครับ